นะครับ เจออะไรฮะ เจอ Darlie ฮะ Double Action นะครับ Fresh บวก Clean นะ ประเด็นคือผมไปหา แปรงสีฟันที่ร้านสะดวกซื้อนี่แหละ แล้วอยากหาแพ็กเกจที่มันสามารถเก็บแปรงได้นะ ก็เลยเจออันนี้ของ Darlie มานะครับ ข้างในคือเก็บ ตัวแปรงสีฟันได้ แล้วก็มีที่เก็บแปรงแยกต่างหากนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเก็บยาสีฟันได้นะครับ พกพาไป แล้วก็มีป้ายโฆษณาของเขาเล็กน้อยครับ เข้ากับว่าเราจะได้กล่อง นะครับสำหรับใส่ตัวแปรงแล้วก็ยาสีฟันสำหรับพกพานะครับ ผมก็เลยเลือกแพ็กเกจแบบนี้มา อันนี้ มีรูระบายสามารถให้น้ำออกได้ด้วยนะ เวลาเก็บแขวนใดๆมันจะได้ไม่ขึ้นเป็นไอเป็นฝ้านะ เผื่อใครหานะครับพกพาง่ายครับแบบนี้ได้ทั้งยาสีฟันและแปรงนะ Darlie ครับ โอเคฮะ